สวัสดีค่ะ こんにちは。
เธอสะกดชื่อฉันถูกไหมเธอ ฉันสะกดชื่อเธออยู่ทุกที มนต์สะกดอะไรนะวันนี้ ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป เช้าขึ้นมากระจกก็มีหน้าเธอ ดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมาย ซื้อพิซซ่าเธอสั่งหน้าเธอได้ไงไม่รู้เป็นอะไรเป็นแค่ใจหรือเปล่าตั้งแต่เจอเธอ ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอจะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่ายังรักนี้ ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ I L O V E Y O U ไปเข้านอนเธอโทรมาวันฉันที ตั้งเป็น calling melody ของเธอ นับดูกันว่าฉันจะรับสายเธอไม่ก็ให้เธอในฝัน กันเพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอจะกดใจฉัน
คนไทยร้องได้ไหมจ๊ะเพลงนี้
ฉันเลย
L O V E L O V E Y O U L O V E L O V E Y O U
เพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอจะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่ายังรักนี้ ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้
I L O V E Y O U ท่อนสุดท้ายว่าไงจ๊ะ
สะกดใจฉัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ皆さんこんにちは。私はแกรนですแกรนจัง <laughs> นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะ ที่ญี่ปุ่นที่นี่แล้วก็สวัสดีคนญี่ปุ่นทุกๆคนด้วยนะคะ แกรน พันวรสเองนะจ๊ะ วันนี้ดีใจมากจริงๆนะได้มาที่งาน Thai Festival ในครั้งนี้นะจ๊ะ มีบูธต่างๆมากมาย ไปเดินกันมาหรือยัง ไปเดินแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมไปเดินนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ อะไรนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ตื่นเต้นมากจริงๆและอยากจะบอกว่าน้องเนี่ยได้เตรียมภาษาญี่ปุ่นมาแบบเล็กๆน้อยๆให้กับคนญี่ปุ่นได้ฟังกัน นะคะ มาดูกันว่า จะพังหรือเปล่า นะคะ โอเคนะคะ 1 2 3私はみんなのためにたくさんの歌を歌って、そしてみんなに応援してほしいです。ว้าว เข้าใจไหมอ่ะ เข้าใจใช่ไหม Do you understand me? Okay. Oh, I'm very good มากจริง ดีใจมาก ท่องมา2 วันนะจ๊ะ ประโยคนี้นะจ๊ะ เออ นะคะ อ่ะ <laughs> ชื่นใจนะคะกำลังใจมาเต็ม อ่ะ มาร้องเพลงกันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะสำหรับเพลงต่อไปก็เป็นเพลงซิงเกิลแบบช้าๆนะคะ มาลองฟังกันดูค่ะ
รักเจ็บเพิ่งจะโดนทิ้งมา ใจเป็นแผลยังทรงไม่ดี เท่าไร ดูออกที่เธอมารักแต่บอกก่อนถ้าเป็นตอนนี้คงเร็วไป ว้าว ว้าว ขอเวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอ เวลาสักหน่อยอยากพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน No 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 นี่ยังก่อนยังรักใครได้ลำบากอยู่เธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 ขอไป ก่อนตอนนี้ไม่เพราะแต่ฉันเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ เมื่อไรก็ยังไม่รู้รออยู่รอยความช้ำมันเบาบาง
Hey yeah
ถ้าเป็นตอนนี้คงเร็วไป ว้าวว้าวขอเวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเวลาสักหน่อยยังพอฝืนไปได้ไม่นาน No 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 นี่ยังก่อนยังรักใครที่ลำบากคือเธอยังไม่เคยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 เข้าไปก่อนตอนนี้ไม่เพราะแต่ฉันเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ
คนไทยร้องเป็นไหมจ๊ะเพลงนี้อ้าว
No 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 หยุดเธอยังไม่เคยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 เข้าไปก่อนตอนนี้ไม่เพราะแต่ฉันเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ
ありがとうございます。大好き。
愛してる。
はあ。สุดยอดสุดยอดนะคะ นะคะ
ฮะฮะฮะ อะไรจ๊ะ
นะคะ โอ้ยอบอุ่นมากดีใจมากเลยนะคะ วันนี้ ต้องบอกว่ามาถึงเพลงสุดท้ายแล้วไม่อยากจากไปไหนเลย แต่ไม่ท้ายสุดนะจ๊ะเดี๋ยวออกมาอีกนะจ๊ะยังไงก็เดี๋ยวรอชมกันละกันจัดเต็มแน่นอนวันนี้นะคะ พร้อมจะเต้นกันหรือยังคะ Are you ready? Are you ready? Okay, let's sing and dance together, okay? Okay, music. Hey, let's do this. Whoa, whoa, okay? Put your hands up. Oh, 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 This up up okay. One. One, two, three, up.
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะใจซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมาเลี้ยวแลไหนยังไงว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอมาจะได้ไหม
ว่าไงจ๊ะ
เอาโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาคืออยากเจอ
Hey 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 up up up.
โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
Hey, stand up for me, please, and dance together, okay? Okay มา
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาคืออยากเจอ
ありがとうございます。
เออ
ขอบคุณมากนะคะ
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอมาจะได้ไหม
ท่อนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ Put your hands up.
โอเค นะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ เจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ
ありがとうございます。